สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดสปาเกตตี้นะคะ ผัดสปาเกตตี้ง่ายๆจ้า สปาเกตตี้เตรียมไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นผักก่อนนะคะ เรามีกระหล่ำหั่นซอยไว้แล้ว แล้วก็มี ถั่วงอกด้วย จะใส่ถั่วงอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมี ใส่แครอทด้วยจ้ะ โอเค เรามาซอยแครอทนะคะ ใส่แครอทด้วยจ้า จะได้มีสีสันนะคะ โอเค ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมา กระเทียม หั่นกระเทียมซอยกระเทียมก่อน กระเทียมก็หั่นเป็นแว่นๆ หรือจะทุบหรือจะ ทำให้ละเอียดก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราจะผัดใส่แฮม ผัดใส่แฮมกับซอสญี่ปุ่น ผัดใส่ซอสญี่ปุ่นจ้า โอเค กระเทียมได้ละ ใส่ไว้ในถ้วยนี้ก่อน จากนั้นก็จะเป็นหอมใหญ่ โอเค เรามาหั่นหอมใหญ่เลยนะคะ เราจะใส่ต้นหอมไปด้วย โอเค ใส่มาด้วยกันนะคะ เราจะใส่ต้นหอมไปด้วยจ้า ใส่ไว้ในผักนี้เลยนะคะ ผักเยอะเลยจ้าใส่ผักเยอะเลยนะคะ ผัดจานใหญ่ โอเค อันนี้ก็จะเป็น หมู ก็จะเป็นแฮมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮม แฮมนะคะ ล้างสะอาดแล้วละจ้ะ สะอาดแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ เป็นหมูสไลด์ เป็นหมูสไลด์นะคะ อันนี้นะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่หมดไปเลย จะใส่หมดไปเลยนะคะ เพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้นานแล้ว ต้องรีบเอามาทำกิน ต้องรีบเอามาทำกินกัน เดี๋ยวมันจะเสีย โอเคได้ละ เครื่องครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันก่อนจ้า มาจ้าเราจะมาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่สปาเกตตี้เข้าไปแล้วต้มประมาณ12นาทีไม่พลาดนะคะ มาจ้าน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปนะคะ12นาทีไม่พลาด12นาทีจ้า มาจ้าต้มเสร็จแล้วนะคะ เราจะเทน้ำทิ้ง จากนั้นเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะเปิดไฟ อันนี้จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าน้ำมันมะกอกเหลืออยู่นิดเดียวก็จะใช้ให้หมดนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากจ้ะเพราะเราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ประมาณนี้ <coughs> ใส่กระเทียมกับหอมใหญ่เข้าไปจ้า ผัดก่อนนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปจ้า ผัดให้สุกเลยนะคะ จากนั้นใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไป ผัดผักให้สุกก่อนนะคะ ขอเวลาแป๊บนึง ผัดสุกดีแล้วเราก็ใส่สปาเกตตี้ลงไป แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ เพราะว่าสปาเกตตี้นี่สุกแล้ว ผัดให้แห้งก็ใช้ได้แล้วจ้ะ พริกไทย ใส่ซอสหอย1ช้อน 1ช้อนพอ ตามด้วยซีอิ๊วชาบูนะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วปลาไหล อันนี้มีรสหวานเราจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ใส่ลงไป ประมาณนี้ จากนั้นก็ผัดเลยจ้า ผัดให้แห้งเลยนะคะ ผัดให้แห้งๆเลยจ้า สุดท้ายนี่ไฟต้องแรงหน่อยนะคะ สุดท้ายนะคะ ผัดให้แห้งเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ เอาให้แห้งเลยนะคะ ใส่รสดีไปนิดนึง มีรสดีก็ใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ ใส่นิดเดียว ใส่แทนชูรส ผัดให้แห้งเลยจ้า ผัดให้แห้งเลยนะคะ ผัดแห้งนิดนึง ผัดประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ตักใส่จานได้เลยจ้า ตักใส่จานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ผัดสปาเกตตี้ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ